คลิปนี้สิเว้าเรื่องความมีวินัยของคนออสเตรเลีย อันเว้าในส่วนที่ Lunee สัมผัสเนาะค่ะ เวลาเขามีนัดสังสรรค์กินเลี้ยงอยู่ข้างนอกเนาะ ถ้าเขาจะต้องดื่ม เขาคิดแล้วว่า เออ ไปนี่ฉันจะดื่มละจั่งซี้นะ เกินกว่ากฎหมายกำหนดจั่งซี้นะ โดยรวมแล้วก็คือแบบมากกว่าสองแก้วจั่งซี้เนาะ กินเครื่องดื่ม ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะ กินเหล้าพี่น้องคะ เขาสิวางแผนไว้เลยในการเดินทาง ก็คือ ถ้าคนที่ไปร่วมเนี่ย หมู่พวกเนี่ย ต่างคนก็ต่างจะดื่มเนี่ย เขาก็จะนั่งแท็กซี่ไป ถ้าไม่ให้คนที่บ้านเนาะ ถ้าบ่ให้คนที่บ้านไปส่งนะคะ หรือไปด้วยกันแล้วคนหนึ่งก็จะไม่ดื่มจั่งซี้แหม อันนี้เป็น คือแบบเขาจะบ่คิดเข้าข้างตัวเองว่า เออ ขับผ่านไม่มีด่านหรอกแถวนี้จั่งซี้นะ เขาจะไม่คิดแบบนั้นค่ะ เขาจะรู้ว่ามันจะผิดกฎหมายนะ ถ้าคุณมีดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มากกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ย เขาจะไม่ทำ ไม่ใช่แค่ว่า เออ เดี๋ยวคุณจะโดนยกเลิกใบขับขี่นะ ห้ามขับรถอีหยังซี้นะ ไม่ เขาจะไม่คิดแค่นั้น ก็เลยแบบว่า คือทุกคนน่ะ ถ้าจะไปงาน เขาจะคิดแบบนี้เลย แล้วถ้าคนที่ไม่ขับแท็ก ที่ไม่เรียกใช้บริการแท็กซี่ หรือว่ารถประจำทาง รถเมล์ รถไฟ หรือให้คนที่บ้านไปรับ คนรู้จักไปรับไปส่งซี้เนาะ แล้วเขาดื่มเขาขับล่ะ ถ้าเจอเขากะ มันเป็นปัญหาของชีวิตเลยไหมคะ ถ้าคุณโดนยกเลิกใบขับขี่ ไม่ให้คุณขับรถระยะเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียด เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาฝากพี่น้อง FC อันนี้ก็เล่าให้กันฟังว่าคนออสเตรเลียมีวินัยสูงในการใช้ชีวิต แล้วกฎหมายของเขาเข้ม คนของเขากะบ่มองที่สิเฮ็ด บ่คิดที่สิเรื่องที่ว่าฉันจะต้องทำผิด มันเป็นเรื่องเล็กน้อยอหยังซี้นะ เขาจะไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยไหมคะ อย่างแฟนเมื่อก่อน ตอนคบกันใหม่ๆเนาะ รุ่นนี้ก็ยังไม่มีสิทธิ์สอบใบขับขี่ที่นี่ คือขับรถได้ ใช้ใบขับขี่เมืองไทย ถ้าคุณถือวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าเยี่ยมเยือนเนี่ย ยังมีสิทธิ์ใช้ใบขับขี่เมืองไทยแล้วก็ขับได้ แต่ก็ต้องมีคนที่มี full license ของอยู่เนี่ยนั่งไปนำ ไม่สามารถขับคนเดียวได้ ตามกฎหมายของเขานะคะ บัดนี้เวลาเพิ่นสิไปเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ยอมเดิน เดินไปขึ้นรถเมล์ ถ้าเขาจะมีสังสรรค์ปาร์ตี้ มีนัดกับเพื่อน แล้วจะต้องดื่ม เขาดื่มกันอยู่แล้วนะคะ แต่คนที่นี่ที่เห็นไม่เคยเห็นใครที่ดื่มแบบเมาแอ๋ คุมสติไม่ได้ นู่นนี่นั่น บ่เคยเห็นพี่น้อง แล้วดื่มแล้วก็พูดจาแบบก้าวล่วงคนอื่น หือโวยวายหือหยังซี้ ก็บ่เคยเห็น ไม่เคยเห็น ที่เว้าแบบมั่นใจก็คือรุ่นนี้เข้าสังคมบ่อย เพิ่นเป็น ไม่ใช่เป็นคนชอบสังคมนะคะ แต่ว่าเขาจะเฮ็ด <coughs> เขาจะทำชีวิตให้กระปรี้กระเปร่านะ <laughs> อันนี้เข้าข้างคนของเจ้าของ เว้าเรื่องเพิ่นกะสิ เพิ่นบ่ให้ฉันขับรถไปส่ง ถ้าให้ขับรถไปส่งก็ สถานีรถไฟออกฟอร์ดก็อยู่ใกล้ๆ เนาะ ขับรถไป 10 นาทีเนี่ยแหละ บ่ถึง <laughs> 5-6 นาทีเนี่ยแหละพี่น้อง รถมันไม่ติด เพิ่นก็สิย่างไปขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ก็ห่างจากบ้านประมาณ 500 เมตรนี่แหละ ใกล้ๆ แต่ว่าอากาศที่นี่มันบ่แม่นอากาศร้อนเนาะ แม่นย่างหลายกิโลก็บ่มีเหงื่อออก ก็ไม่ค่อยเหนื่อยจั่งซี้นะคะ อันนี้ก็คือแบบว่า แล้วเวลาเขาจะเป๊ะ ฟ้าฮ้องฝนตก ถ้ามีนัดก็ไป ไปคือเก่า <laughs> บ่ ถ้าเขารับปากว่าจะไปแล้วนะคะ จะเป็นแบบนั้น กลับกะย่างกลับ กลับกะนั่งรถเมล์แล้วก็มาลงแล้วก็ย่างกลับมาจั่งซี้นะ ยอมแบบนั้น เขาจะวางแผนไว้ไหม เป็นแบบนั้นค่ะ คุยกันสัพเพเหระเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ Lunee พูดถึงเรื่องว่าคนที่นี่นิยมพบปะสังสรรค์ ไปกินข้าว จะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนหรือหยังซี้ ที่สโมสรที่นี่เขาเรียกคลับเนาะ ตามเมืองใหญ่ๆ นี่ ก็จะมีหลายคลับ หลายสโมสร รองรับคนที่มาใช้บริการ พี่น้อง สะออน สะออนบ้านเพิ่น แล้วก็ส่วนมากคลับเนี่ย สโมสรเนี่ย ก็จะอยู่ในทำเลที่ตั้งที่ดี จั่งริมทะเลสาบจั่งซี้ ริมทะเล หรือถ้าเป็นใกล้แนวภูเขาก็จะแบบเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามจั่งซี้แหมค่ะ สโมสรกอล์ฟคลับจั่งซี้ก็สิสวยงามจั่งซี้แหมค่ะ แล้วเป็นคอมมูนิตี้ คอมมูนิตี้แปลว่าส่วนรวม Lunee ก็เลยคิดว่า เออ เขาบริหารแล้ว ส่วนรายได้กำไรก็คือเข้ารัฐบาลไหมจั่งซี้นะ Lunee คิดนะคะ อันนี้ก็แค่คิดดอก บ่รู้รายละเอียดของเพิ่นนะค่ะ คำว่าคอมมูนิตี้เนี่ย Lunee ก็เลยคิดว่า เออ มันเป็น ไม่ใช่กิจการส่วนบุคคล บ่แม่นกิจการของเอกชนจั่งซี้แหมค่ะ ตอนมาใหม่ๆก็คิดว่า เออ ดีเนาะ สโมสรนี่จะมีอันห้องใหญ่เลย มีเครื่องหลายเครื่องที่จะแบบว่าเล่นตบตู้ คือจั่งสล็อตแมชชีนจั่งซั้นแหมค่ะ แต่ว่าที่เคยเห็นเนี่ยมันสิเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้เขาสิใช้มือกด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 จั่งซี้แหมค่ะ ที่เขาไปเล่นที่ว่าพนันนั่นแหละ หลายโต หลายหลายเครื่องให้เล่นน่ะแหม เออ รองรับเจ้าคักหลาย ที่ Lunee เคยพูดว่าถ้าคุณไม่มีวินัย ควบคุมตัวเองไม่ได้ เข้าไปลองเล่นก็สิติดจั่งซี้นะ <laughs> ติดแล้วก็สิเซายากจั่งซี้นะ มันคือการพนันอย่างหนึ่งจั่งซี้เนาะ แต่ว่าที่นี่มันไม่ผิดกฎหมาย เขาก็สนุกเอาคนเด้ <laughs> เขาสนุกเอาเงินคนอยู่เด้ค่ะ เบิ่งคักๆนี่ ก็คือมีคนเล่นเข้าไปเล่นตลอด เข้าไปจั่งซี้ เขาจะแยกส่วนเนาะ แต่ว่าห้องที่เป็นห้องตบตู้นี่ <laughs> เพิ่นกำลังรอ วันนี้จะไปตีปิงปองแต่เช้า ตอนนี้ที่นั่งทำคลิปนี้ก็ 2 โมงกว่าแล้ว ใกล้จะถึงเวลา คันได้เว้าแล้วก็ลงยากๆเด้พี่น้อง แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน <laughs> เมื่อคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องอันสโมสรอีก ขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาซัพพอร์ต ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ